ยายทำมาพิเศษเห็นหนู อันนั้นมันยาว แต่อันนี้ยายอยากให้เอาออก เดี๋ยวพระมันจะขาดหาย เนี่ยพระเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะลูกเวลาหนูจะออกไปหนูก็ให้ยกขึ้นมาไหว้แต่อันนี้ยายอยากให้หนูใส่ตัวนี้ มันจะไม่ขาด
โดย
ลองสวมหัวสิสวมได้ไหม
น่าจะปลดตรง
ไม่ต้องเอาออกสวมเลย
สอง
สวมได้ คือทอดทุกอย่าง
ข้างในมันมีอันนี้มึงไปเลือกให้
แม้กระทั่งอันนี้ยายก็เอามาให้ได้บักลา
มีมีดอกมียาว
อันนี้ก็ให้หนู
มีดอก
โอ้นายพักน้องธงเอ้ยผู้
ยายเบิ่งในพักนั่น
ขี่ยนต์มาได้นายพัก
ในเวลาเฮ็ดเฮ็ด
<laughs> จากระยองพุ่นเลยค่ะ
เฮ็ดอันนี้ให้บักลาเฮ็ดโยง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 ขึ้นและกะ ไอ้พวกขี้เหงื่อนี่ จุดแล้วหนูก็เอามาใส่ เอามาใส่และกะ เวลาวานเข้าไปฟางนั่นนะอย่าใส่เต็ม ใส่พอไล่ๆไล่ๆไล่ๆเวลารดน้ำมันบ่กระเด็นเม็ดบ่แม่นเฮ็ดเล่นได้จะได้กินทั้งได้ขาย เนี่ยเฮ็ดปลากะอย่าแจกแต่เขาหลาย เอาไว้ขายแน่ยายนั่นอยากให้หนูได้เอานี่เฮ็ดจังสี่แล้วก็เอาไว้ใส่บ่จักมือดอกหดน้ำเขียวปืดย่านปวกมันขึ้นยายบ่อยากให้เอาไว้วงนี้เลย
ยาย
นี่ปวกมันจะขึ้นเฮือนเออเห็นบ่นี่ เอาไปไว้ทางอื่นๆก็ได้ เอาไว้ออกนอกๆก็ได้ นี่ปวกมันขึ้นบักลาบ่เห็นเด้ไปใส่ผัก งามมากสาว
โดย
เออ นั่นแหละเฮ็ดให้มันดีบ่ต้องให้มันหกแบบนี้ปวกจะขึ้นเฮือน
โดย โดย
ถ้าเห็นห้อยตัวหนึ่งแล้วไม่กินหมดเลยเลย
โดย โดย
สบายดีพี่น้องเนาะมาต่อกัน อี พี สามพี่น้องเอ้ยพายายสำลี
ให้น้องลิ้นซอยถูบ้านถูเฮือนแหน
มาเฮือน่ น้องธง
น้องลิ้น
สบายดีเด้อน้องหล่าเด้อสบายดียาย
จ้าสบายดี
โอ้ได้กระเป๋ายังเนาะสบายดีพี่สาวเด้
อืม สวัสดีค่ะ
อ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง บ่มีหยังดอก มีเสื้อผ้ามาให้น้องส่ง
น้องธงบอกเอื้อยเพิ่นดูหั่นละห้องน้ำไปทางใด
เนี่ยเนี่ยแจนั่นแหละ
อืมตัวนี้บ่ล่ะ
บอกน้ำบอกเลยพะแน่
เห็นแล้วเรา
โอ้โธ่ยายได้เครื่องมาฝากน้องธง
เออเออหลายยี่เอาวะเอาก็เหลือกเอาเด้อ
<laughs> บ่เป็นหยังยาย
มันหลายอยู่ อันนี้กางเกงวอร์มเอามาไว้ให้ใส่ให้งานกางเกงวอร์มมีสองตัวเอาบ่
โดย มาพี่นาง โอ้ยทางน้องลาตรีสบายดีล่ะ
บักหลาเอาตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้
เอ อมาเฮือนไอ้ธง
อืมอืม
เรามาจากระยองพอได้น้องธงเอ้ย
เอออยากให้ยอม
จำจำเพิ่นได้อยู่บ่
โดย
ที่ว่าเพิ่นอัน
เคยมาตอนนั้น
มาเที่ยวงานธาตุอิงฮังฮะ
โอ้ยจำว่าได้ก็จักจะเฮ็ดอีหยังเนาะ ยายอันนี้ตลอด
<laughs> เบิ่งตลอดเนาะยายเนาะ
โทรหาก็โทรตลอด
เราคิดฮอดเจ้าได้หาน้องธงเอ้ยเพิ่นมาหาน้องธงโดยเฉพาะเลย
อืม
จากระยองมา
อืม
โอ้พับเครื่องพับของมาให้
ยายคิดฮอดตลอดเลยน้องธงยายคิดฮอดหนูหลายคิดฮอดพามีพามีหัวเขาเก่ง พามีหัวเขาเก่งแล้วบางหลายยังบ่เก่งยายก็คิดฮอดอยู่มาให้น้อง น้องโตนี่
ลิ้นมันสบายดีแม่เพิ่นว่าล่ะ
อืม อืม
โดย
อืม เบิ่งเบิ่งกางเกงยีน อืมนี่ รีวายอย่างดี อืม มีแต่ของบักหลาหมดแหละ เอานี่เขามาให้ไหมตัวน้อย
อ่าได้แต่ส่งเสื้องามๆ
อันนี้ของไอ้คุกกี้
<laughs>
อันนี้ของคุกกี้อันนี้ จะให้บักลา เดี๋ยวจะให้บักลา ส่งให้ เด้อเป็นสะพานบุญให้ยายแน่เด้อ
ของ ส่งไผก็ยาย
ให้ ไอ้น้องคุกกี้จะมีจะมั่มน่ะนะ
อ๋อ
เออ นี่ให้เพิ่นหมดเลย อันนี้ นี่ ของเพิ่น
โดย
ยายอ่ะ คุณยาย
โอ้คุณยายเอื้อยเอื้อยเอาหยังให้นี่หายาย
อันนี้ของยาย
<laughs> บ่ได้ยิน
ยายไม่ได้ยินอ่ะยายอ่ะ
ฮะ อะไร อ่ะ
ใส่ให้แม่ใส่เบิ่งดูหั่นล่ะ
มาใกล้ๆยาย ใส่เลย อันนี้ยายทำมาพิเศษเห็นหนูอันนั้นมันยาวแต่อันนี้ยายอยากให้เอาออกเดี๋ยวพระมันจะขาดหาย เนี่ยพระเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะลูกเวลาหนูจะออกไปหนูก็ให้ยกขึ้นมาไหว้แต่อันนี้ยายอยากให้หนูใส่ตัวนี้ มันจะไม่ขาด
โดย
ลองสวมหัวสิสวมได้ไหม
น่าจะปลดมาตอนนี้
ไม่ต้องเอาออกสวมเลย
สอง
สวมได้ เออ และอันนี้มันแข็งอันนี้เงยขึ้นสิเออทีนี้มันไม่ไม่ยาวแล้ว อยากให้เขาตัด ตัดออกแล้วจะให้หนูใส่ ใส่ไว้ มันถึงจะไม่ขาด อันนี้มันแข็ง หนูต้องไปให้ให้เขาช่างเขาหนีบออกหรือจะทำยังไงหนูจะหนีบออกได้แต่อันนี้มันแข็งนะ เอามีดงัดก็ได้แล้วเอาออกจากตัวนี้ ตัดทิ้งไปเลยตัวนี้ไม่ต้องใส่ใส่ตัวนี้
ต้องปลดออกเลย
มันใส่ได้ตลอดหนูไม่ต้องเปิดหนูเอาขึ้นหัวได้ ค่อยๆขึ้น ไอ้พามีก็ได้ไอ้สร้อยข้อมือให้เขา
อืมก็ก็ได้เนาะ
อืม
ยายเอาให้ <laughs> สร้อยเอ่อบ่แม่นสร้อยปลอกแขน
เออ อืม ให้หนูเลือกเอาอันนึงเอา แว่นเอาไว้ใส่กันแดด มันบ่ได้งามไม่ยังดอกแต่ มันเป็นกันแดดมีถุงบ่ ที่ใส่ไว้
โอ้ บัดเอาเมื่อพุ่นก็ได้ยาย
เออเออใส่ไว้ในนี้ก็ได้เนาะค่อยไปใส่ถุงบ้านบักหลาเนาะ
แม่นแม่น แม่นใส่เฮือนสารลำพรก็ได้
เออนี่ เออนี่เพราะว่านี่เป็นของ ของน้องเขาเอามาบ่ได้ถ้าเอามาได้ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกอยากให้น้องเพิ่น ของน้องธงเอามาให้แล้วงวดก่อน
แน่น้องธงเอ้ยยายอยากเอามาให้เจ้าโดยเฉพาะเลย
งวดนี้ก็เอามาอีกแล้ว งวดนี้ก็เอามาให้แต่น้องธง
<laughs>
รักษาเด้อบักหลาเด้อ
เพิ่นเอาขึ้นยนต์มาผู้ใดหะ
อืมรักษา
ขี่เครื่องบินมา
อันนี้เออ ยายอุตส่าห์มายายก็คิดฮอด คิดฮอดบักหลา
และเพิ่นก็บ่มีแนวช่วยก็ช่วยเบิ่งตลอดเราเป็น FC เจ้านะ
อืม เออ นี่เฮาบ่มีเงินมีทองเฮาก็หากางเกงยีนนี่ก็ จักใส่ได้บ่ได้มันก็ใส่ได้แล้วมั้ง เนี่ย
หลายเติบแหละฮะมีแต่เครื่องงาม
อืมสี่สี่โตกางเกงยีนนี่สี่โต อันเฮาเลือกไว้สักอันหนึ่งอันใดเฮาสิบ่เอาไว้ไปเที่ยวเฮาก็เลือกไว้อย่าใส่เล่น เวลาเฮาไปเฮาก็ใส่ได้ของใหม่ไปแม่นบ่ปามีเออเฮาอย่าใส่ไปทั่ว
ๆแม่นแม่น
นี่อันกางเกงวอร์มนี่ให้ใส่เฮ็ดงาน มีเสื้อไว้ใส่เฮ็ดงานหนูก็ใส่ไปยายซักอย่างดียายบ่มีหยังให้ดอกมื้อนี้ยายมีแค่นี้ อืมเด้อบักหลาเด้อ นั่นแหละยายยายบอกว่าให้หนูขยันเราเลาะบ้านก็ให้ให้บักหลาเบิ่ง พวกมีอีหยังกะมือน้องอันนี้กะให้น้องถูเฮือนถูหยังน้องใหญ่แล้ว อย่าให้มันเปิดเลนหลายตู้เย็นไฟมันเปลือง
อืมโดย
ให้อนามัยอัน
คือกลางเว็นก็ให้มอดไว้หั้นนะน้องเอ้ย
อันริม ให้อนามัย
โดย
อย่าให้มันหก เพราะว่าปวกสิขึ้นเฮือนถ้าปวกขึ้นแล้วบ้านหนูหมดเพราะว่ามันแนมบ่เห็น
แม่นแม่น
เพราะมันตีฝา ถ้าเห็นห้อยมันขึ้นตัวหนึ่งแล้ว เสร็จ ในกระเป๋ายายอยู่เป็นขนมนี่ บ่มีหยังหรอกมีแค่นี้
โดย
เห็นว่าอายพามีเพิ่นก็พอมีแล้วน้องส่งยังบ่พอมีก็เลยเอามาให้ แค่นี้แหละเอาไว้ใส่
และจั่งใดก็
คิดว่าถือใจทุกโตอยู่ดอก
น้ำใจเนาะยายเนาะเดินทางมาไกลก็มาเยี่ยมมายาม
อืมเดินทางมาไกล
เพิ่นมาหาเราปีหนึ่งได้น้องธงเอ้ยครบรอบปีหนึ่งแล้ว
อยากมาเห็น เออ ยายก็ยังดีใจอ่ะเวลาโทรหาหนูก็รับสายเออยายก็ยังดีใจได้คุยได้ เพราะว่ายายเหม็นบ่เป็น เหม็นบ่ถือ
โอ้มีแต่เว้าเอาบ่ยาย
ฮะ
เว้าเอาบ่เวลาอ่านคอมเมนต์น่ะ
ก็เหม็นมัน มันเว้าเฮากดมันก็ เวลาเฮาเว้าเฮาเว้าบางเทื่อมันก็ขึ้นบ่คือ
โอ้
มันบ่ได้ทั่วทุกทั่วตัวอักษรน่ะ
โดยโดย
อืม เป็นจังซั่น เออ นั่นแหละบักหลายายเขาบ่มีหยังยายขออย่างเดียวให้หนูอนามัยบ้าน ล้อมๆบ้านอย่าให้หก ปลูกผักปลูกหญ้าให้ปลูก เวลาปลูกแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยก็โห้ยๆริมๆเออปุ๋ยยายก็มาให้บักนะเอานี่ออกไปเก็บไว้ที่ห้องไป
อ่ะถือมานอกคุยก็ได้ล่ะ <laughs> เอ้ยยายผู้ คิดฮอดน้องธงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใด
คือพ่อคือพ่อ อยากให้น้องธงเพิ่นเฮ็ดให้อนามัยให้มันสะอาดสะอ้าง
โดย
น้องลิงก็คือกัน
สบายดีแม่ก่อนลูก
เวลาอยู่อันนี้ก็
เอ อ
เวลาอยู่ก็ให้หนูซอยอายเด้อ เสร็จบ้านเสร็จเฮือน ผู้ใหญ่เขาเฮ็ดให้แล้วให้เฮาเฮ็ดให้มันสะอาดเด้อล่ะเด้อซอยกันกวาด ไอ้ไอ้กวาดนี่ก็คือ กระถางมะพร้าวนั่นน่ะ
ผู้วงมาสบายดีแม่เพิ่นหรือบ่ล่ะ
สบายดีแล้ว
เออ <laughs> โดย
น้องลิง เอาน้องผู้ว่องเอา
มาพี่หานั่งมานั่งนำแม่พี่แม่ลูก ผู้วงมาพี่
เอากระเป๋ามาให้คนละอัน
อ
เลือกืเอา
ม มานั่งพี่ละ แม่ยายเพิ่นคิดฮอดได้เพิ่นมาหานี่นะ
แม่คือทอด น้องผู้ว่องก็คือกันให้หนูเฮ็ดคลิป ดุดุเด้อล่ะ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดบ่ได้ก็มื้อวันเสาร์อาทิตย์ หนูเฮ็ดอนาอนามัยแถวๆบ้านหนูก็เฮ็ดให้ได้หลายที่สุด แม่เขาเม่นมาบอกว่าให้ ให้หนูน่ะนะ เอายายให้
อืม
แล้วก็กระเป๋านี่เลือกเอาอันนึงนี่ นี่คนละอัน น้องเกษาจักอยู่ใส
นะยายคิดฮอดยายมาหา
คือทอดคือทอด
อันนี้ก็งามเลยค่ะข้างในมันมีอันนี้บ่มีเลือกให้
คือทอดทุกอย่าง
เด็
แม้กระทั่งอันนี้ยายก็เอามาให้ได้บักลา
ใส่อะไรได้ อันนี้มีดอกเดียว
อันนี้ก็ให้หนู
มีดอก
โอ้นายพักน้องธงเอ้ยผู้
ยายเบิ่งในผักนั่น
ขี่ยนต์มาได้นายพัก
เวเวลาเฮ็ดเฮ็ด
<laughs> จากระยองพุ่นเลยค่ะ
เฮ็ดอันนี้ให้บักลาเฮ็ดโยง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 ขึ้นแล้วก็ไอ้พวกขี้เหงื่อนี่จุดแล้วหนูก็เอามาใส่ เอามาใส่แล้วก็เวลาหว่านเข้าไป ฟางนั่นนะอย่าใส่เต็มใส่พอไล่ๆไล่ๆไล่ๆเวลารดน้ำมันบ่กระเด็นเม็ด เอออ่ะอันนี้กวางตุ้ง อันนี้ แล้วก็แขกดำขายได้หยังได้ปลูกให้ทั่วจะได้กินได้ขาย อันนี้ประกาศขาว อันนี้เพิ่นว่านี่ อันอันนี้เพิ่นว่าชอบแดดจัดจัดนี่แหละแม่นชอบแดดจัด ให้บักละเฮ็ดให้มันได้เด้อเฮ็ดดีๆบ่แม่นเฮ็ดถิ่มได้เฮ็ดให้ดี
โดยยาย
แม่สิติดตามอยู่ในคลิปได้
เออ
<laughs> แม่เบิ่งตลอดเพิ่นก็ได้
เบิ่งตลอดนี่ ปุ๋ยยายก็เอามาให้เบิ่งตัวอย่างยายมาบ่ได้มันหนัก อืม เวลาใส่ เวลาใส่
โอ้
มามายายจะบอกมา
ผู้พี่เกษามาแล้วยาย โอ้ผู้ยายบอกเป็นตัวอย่างเลยวิวิธีใส่ผัก <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยสบายดี อันอันเสียมนั่นบักหลาก็แสะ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 ริมริมเด้อแสะแสะริมริมโอ้ยอีหล่าสาเอ้ยแสะแสะริมริมเนี่ย เดี๋ยวสาธิตให้น้องนี่ก่อนที่ไปงานบุญนำเขาบ่
โอ้ บ่
บางนี่บักหลาก็ใส่แบบนี้เด้ออย่าใส่ในโคนใส่ในโคน
อืม
มาแต่ไสฮะพี่เกษา
ตาย ใส่ในโคนตาย
โอ้ มาแต่
เนี่ยเอามาให้
มาแต่ทมพื้นซอย
นี่ซื้อ
อื
พ่อเฒ่า
ซื้อได้นี่กิโลบ่หลาย
ม เบิ่งแหน่ยายเพิ่นมา
แต่บักหลาอย่าใส่หลาย
จำได้อยู่บ่พี่เกษาว่าไผ
บักหลาย่องยองย่องยองนี่นี่
จำได้อยู่
เอาเอาอันนี้ อันนี้ใส่นี่ เออ นี่เฮ็ดแบบนี้นี่
<laughs>
นี่
สบายดีเด้
เวลานั้นเอาเสียมเสียมเฮ็ดแบบนี้นี่
อ โดย
บักหลาก็เอานี่ใส่แบบนี้เด้อนี่นี่
<laughs> ยังบอกวิธีปลูกอันนี้อยู่
นี่โห้ยโห้ยแบบนี้ เนี่ย นี่เฮ็ดแบบนี้ใส่แบบนี้บักหลาให้เฮ็ดอีหลีอีหลอเด้บักหลาบ่แม่นเฮ็ดเล่นได้จะได้กินทั้งได้ขาย เนี่ยเฮ็ดปลาก็อย่าแจกแต่เขาหลาย เอาไว้ขายแน่ยายนั่นอยากให้หนูได้เอานี่เฮ็ดจังซี่แล้วก็เอาไว้ใส่บ่จักมือดอกหดน้ำเขียวปืดเนี่ย อย่าใส่หลาย ใส่หน่อยๆอ้อมๆอ้อมๆแบบนี้นี่ยายเอามาให้สาธิตเบิ่งซื่อๆนี่ นี่ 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 อย่าใส่ในนี้
เด้มันก็ใส่
จะใส่ในนี้มันนะนี่
หมดเด้อ หมดเด้ออันแม่เอ้ย
อืมเออเออ
หมดหมด
กอดแน่
นะกอดก็กอดมา
เอ้ย
นะ
ขึ้นหอดอีหลา
หินหอดอยู่
เป็นหยังจังคลิปจังหายบ่เห็นทายให้เห็นเลย
โอ้
อืม
แต่ว่าเงินเงินเงินเติมช่องไม่มี
อย่า อย่าลืมเด้อนี่
โดย
เอาเอานี่มายอง นี่เฮ็ดให้มันกว้างแบบนี้แบบนี้หดน้ำมันจังจะอยู่ นี่จังจะได้กินหดน้ำเปลืองน้ำซื่อๆเด้สาบักละบักละไปเบิ่งของบ่าวผัดเป็นหยังได้ขาย อืมบางนี้ก็ซื้อไอ้ อันทั่วนั่งนั่นนะมันมันอยู่หน้าบ้านบ่ต้องให้มันหกบ้าน ตัวนางมันก็จะขึ้นเขาพอได้กิน นี่ปลูกห้อนนี่ห้อนนี่ก็ปลูกไป เนี่ย พวกนี้ บักลากระเฮ็ดนี่ ยอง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 ขึ้นแล้วก็
เด้ แม่เพิ่นบอกหาน้องธง
คันเป็นไปได้ เอาพวกยังเยื่อมา มาปูปูแล้วเขาก็จุด มันจะเป็นปุ๋ย เออ แล้วก็ซื้อปุ๋ยนี่มาใส่
เพิ่นเอามาจากระยองบ่ได้หาปุ๋ยมาให้เจ้า
นั่น เออ เออเฮ็ดเฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้ดีบักลาเฮ็ดให้ได้กิน เด้อ
โดย
บ่ต้องซื้อ บักฮงนั่นบักลาลองใส่เบิ่งเบิ่งยองยองนี่ก็เอานี่ใส่ ห้อยๆห่างๆรดน้ำอ้วงเอาเอาเสียมเสียมเข้าให้ไปใส่จอบเข้าให้ไปใส่ บักลาต้องเก็บไว้ให้ดีเด้อ เออ ที่เขาเฮ็ดเฮ็ดให้มันได้ดีๆบักฮงก็ไปปลูกริมๆนั่น มองพุ่นมองไหนมันวางก็บักลาก็ปลูกบ่ได้ขายก็ได้กิน ไปไปเบิ่งฟังพี่ นี่ ให้หมดแบบนี้ตัดเลย ตัดให้หมด นี่ นี่ นี่ตัดแล้วก็เอาไปจุดจุดแล้วก็เอามาใส่ นี่ปวกที่คืน ยายเป็นห่วงหลายหลายยานปวกขึ้น เนี่ย เฮ็ดเลยนี่ไม่นี่เก็บ ไม่นี่ก็เก็บ ยายเบิ่งก็ยายพวกนี้ยายยาน ยานปวกมันขึ้น ยายบ่อยากให้เอาไว้ตรงนี้เลย
คุณยาย
นี่ปวกมันจะขึ้นเฮือน เออ เห็นบ่นี่ เอาไปไว้ทางอื่นๆก็ได้เอาไว้ออกนอกๆก็ได้นี่ปวกมันขึ้นบักลาบ่เห็นเด้
ปวกเหรอ
เนี่ย
ตรงนี้แหละดีแล้วคุณยาย
เออ เนี่ยจะตัดตัดทิ้งเวลาเดี๋ยวไฟมันจะไหม้ นะลูกนะ เนี่ยหนูเอาไว้ทำไมหนูไม่กินเอาทิ้งไปเลยนี่ ไอ้นี่ก็เอาไปไปจุดตรงนู้นน่ะ จุดในในปูนแล้วหนูก็เอาพวกนี้ไปใส่ผัก งามมากสาว
โดย
เออนั่นแหละ เฮ็ดให้มันดี ว่าต้องให้มันหกแบบนี้ปวกจะขึ้นเฮือน
โดยโดย
ถ้าเห็นห้อยตัวหนึ่งแล้ว ไม่กินหมดเลยเลย
โดยโดย
ไม่บ้านนางทงบดีคือไม่บ้านมุเจ้าเลย
โดย
เห็นแต่แรก
โดย
ไม่ก็อ่อนๆแล้วเฮ็ดแบบนี้คนก็บ่ทาสีทาหยังให้เหาะ
โดย
วันนี้คนที่มาเฮ็ดฝาเดทาให้
โดย
ยายเบิ่งตลอด
โดย
มันอยู่นำกัน
โดย
เออ เบิ่งตลอดอีหลี
โดย
อืม ยายหาแข้งได้นี่
โดย
หาแข้งได้นี่
โดย
เด้ออันนี้ก็บักละใส่เอาออกเอาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้บันนี้ก็ใส่แล้วก็หนีบดีๆอย่าให้มันอันนี้เวลาบักละสิไปออกบ้านออกเฮือนบักละก็ยกไหวก็ให้รักสมรักษาลูกให้เดินทางตลอดปลอดภัย ไปได้ตั้งนะโมสามจบหนูไปใส่บ่มีย่านเลย ได้บ่นะโมนะ
เป็นผิดชื่อ
โอ้ ยจึงแม่นเนาะนะโมแค่สามจบหนึ่งเอาไปบัดนี้
ไหน
อนามัยเด้อบักละอย่าให้มันมีหมองนี้ได้ย่าย่านหยังย่าย่านปวกย่านปวกอย่างเดียวนี่ พวกนี้ก็เก็บให้เบิด
อันนี้ก็เป็น
เก็บไปโลดนี่พวกนี้เอาออกให้ถึงหมด
<laughs>
เด้อแล้วก็เทื่อหลังก็
เอ
ชื่อ
ถ่ายคลิปให้
อ
บ่ใส่
ยายเบิ่งแน่
โอ้ยายบอกน้องธงเอ้ย
นี่ล่ะซอยซอยอายเด้อ
เพิ่นคิดฮอดได้ฮะเพิ่นยังบอกค่ะ
ซอยอายแล้วก็ซอยอายให้เบิดแล้วก็ถ่ายคลิปให้ได้มือหลายๆมือมือใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะมืออาทิตย์หรือว่ามือใดที่เขาเข้าพักงานพยายามถ่ายวันใดก็ถ่ายเขาจะได้มีเงินแม่นบ่
โอ้ เรา
โดย
อ่านคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่า อย่าไปถ่ายมือมืดเด้อบ่มีไผเบิ่งให้
อืม
อืมหนูออกจากงานหนูก็ถ่ายอยู่พุ่นก่อนแล้วค่อยมา
โดย
มื้อก่อนก็เห็นหนูถ่ายไปขี่รถไปยายเบิ่งตลอดเลย
อืม
อืมยายบ่เคยทิ้งเลย แล้วก็ยีบ่ทิ้งจนยายตาย อันนี้อีหลี
โดย
อืม จนยายบ่มีชีวิต
โดย
แต่ยายบ่มีหยังให้
โดย
แต่ยายสิเบิ่งคลิปให้แล้วก็บ่ท่าข้ามโฆษณา อยากให้เพิ่นได้เงิน
คือว่าเพิ่นฮักแพงตั้งมาเนี่ยแบบว่ามาอยากบอกเนาะแม่เนาะเออเราแพงน้องธงแฮงเลยน้องธงเอ้ยเพิ่นแพงเจ้านะ
น้องลิ้นก็คือกัน อืมมาอยากบอกอยากสอนได้นี่ อืมเพราะว่าเฮาเฮาบอกเฮาสอนมานำนั้นเพิ่นก็บ่อ่าน
โดย
มี FC เฮ็ดเบิ่งมาหลาย อยากให้น้องแลเฮ็ดจังซั่นจังซี่
โดย
อยากให้น้องทงถ่ายคลิปได้หลายๆ เขาบ่ข้ามโฆษณาก็อยากให้ได้ เขาสงสาร
โดย
สงสารเพราะอิหยังเฮาก็บ่มีไผจะแนะนำแม่นบ่
แม่น
มีแต่โตอันนี้
โดย โดย
แม่ก็บ่เป็นวันนี้ก็แม่ก็ไปหาสอนหาหยังเฮาก็สงสาร
โดย
แต่เฮาบ่มีถ้าเฮามีคือเขา
โดย โดยโดย โดยโดย
โอ้ย
โดย
บ้านแม่น้องธงได้อยู่แล้ว แต่เฮาบ่มีน้องสา
โดย
เห็นบ่เจ้ามาข่อยก็ว่า
โดยโดย
สาเอ้ยเดี๋ยวก็มีคนซอยดอกอีหล่าบ่ทอใดเขาซอยเจ้าแล้วอีหล่าเอ้ย
โดย สมพรปากเด้อแม่
อืม อืมเริ่มป้อนปากจังไดมันก็ได้อีหลีน่ะ
ไม่ไม่ใช่คำจีว่านะแม่เนาะ
อืม ก็สิมีความจะบอกว่าหยังจำได้บ่ที่เตาถ่านนั่นเขามีเงินร้อยหนึ่งให้เจ้านั่งกราบข่อยว่าอีหล่าเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ดอกอีหล่าสู้ไป
โดย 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 โดย
เดี๋ยวก็มีคนเห็น
โดย
บ่เท่าใดซ้ำ
โดย
มีคนเห็น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่นบ่เออรักษาดีๆ
โดย
เฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านบ้านเฮือน
โดยโดย
เขาเฮ็ดให้แล้วเด้อ
โดย
เห็นว่าปวกมันหลาย
กระเป๋ากระเป๋า
อืมมีกระเป๋าใบเดียว มันก็มีอยู่ในอัน นี่อันนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเขาหาก่อนื
อ ม
มีกระเป๋าอยู่ในหันใบหนึ่ง
โดย
เอาให้น้องสาวไป ไปหยิบเอา ที่กระเป๋าแม่เอามา อยู่ในนู้นอยู่ในรถ แม่ไม่ได้เอาลงมาเด้อ ยายไม่มีอะไรมีความ ที่ไอ้นี่แหละ ช่วยกันน้องครูวงก็ พยายามถ่ายคลิปให้มันมากที่สุดนะลูกนะ ถ่ายก็ถ่ายแจ้งๆอย่าถ่ายมืดไม่มีใครดูหรอก อืมมีแค่มีเขาไอ้นี่มาให้หนูอยู่ว่าให้หนูถ่ายกลางวัน ไม่มีเวลาก็ออกจากงานหนูก็ถ่ายมาก่อน ค่อยมาบ้านก็ได้ เนาะ จ้ะ
น้องแหล่เนาะ ไม่ใช่น้องแหล่สบายดีน้องแหล่ สบายดีน้องแหล่ติ
ไปเวียกกันเด้อจ้า
แม่เพิ่นก็กำลังสิเมื่อแล้วเนาะ
แล้วก็ตัดแล้วกระเป๋านี่
น้องเลยเด้อ จ้าจ้า
อืม
มาจะตัดหญ้า
จ้า
ไปดีซาละอ้วน
ก็เป็นยัง
เลยสบายดี
เดี๋ยว เขามาอีก มือหนึ่งอีก
เอาไปให้น้องมะลิสบายดี
สบายดีเวลาเดี๋ยวไปใช้ใหม่
ไปบ่ยาย
ไป อันใดรถเฮาไป
อ่า ตัวนี้ <laughs> โดย
เออวันที่สามเด้อ
มันเข้าฮอดบ้านพักน่าจะมี Wi-Fi แล้วจังติดต่อหากัน
โดย โดย จึงได้กลับก็เด้อสาวมีนาเด้อพายายเพิ่นไปก่อน อ่าสาวแสง <laughs> พี่น้อง โดยกลับก็เด้อน้องธงเด้อ โดย โดย อ่าโอเค พี่น้องเอ๋ยเนาะจึงได้คลิปนี้พายายอ่าสำลีมาบ้านน้องธงพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็สิพาเพิ่นไปธาตุอิงหังเนาะ อ่าจึงได้คลิปนี้พี่น้องเอ๋ยก็สิได้ขอจบคลิปได้พี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้ายายมาจากระยองเนาะพี่น้องเนาะซื้อเครื่องซื้อของมาฝากเป็น FC น้องธง แล้วก็ฮักแพงคือลูกคือเต้าแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็เข้ามา เยี่ยมมายามมื้อนี้เนาะจึงได้ก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดีเด้อ